เมื่อท่านเข้ามาสู่หน้าแดชบอร์ดของ StreamYard แล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดหลายตัวที่จำเป็นต้องศึกษานะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของ StreamYard Dashboard นะ เมื่อซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้อธิบายไปคร่าวๆเล็กน้อยนะฮะ แต่ตอนนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันนะฮะ เริ่มต้นจากทางด้านซ้ายมือนะฮะของตัว แดชบอร์ดเนี่ยนะฮะ ก็จะมีคำว่า Broadcast นะฮะ แล้วก็มีรูปร่างปรากฏอยู่ตามนี้นะฮะ รายละเอียดก็คือ upcoming broadcast แล้วก็ past broadcast นะฮะ แล้วก็มี my account อยู่ด้านขวามือสุดด้านบนขวานะฮะ แล้วก็มีปุ่ม create broadcast นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น destination นะฮะ อันดับแรกเนี่ยก่อนที่จะสร้างตัว broadcast หรือว่าตัวตัว live เนี่ยนะฮะ เราต้องมากำหนดตัว destination ก่อนคำว่า destination ก็คือจุดหมายปลายทางที่เราจะ live ไป เราจะให้มันไปที่ไหนบ้างนะครับ เราก็คลิกที่ destination นะฮะ เมื่อคลิกที่ destination ก็จะปรากฏ ก็จะปรากฏคำว่า your destination แล้วก็มีคำว่า as destination นะครับ อันนี้ก็จะเป็น destination ก็คือจุดหมายปลายทางที่เราจะ live เนี่ยนะ อันนี้คือเป็น account ของผมนะ ซึ่งผมเลือกไว้แล้วนะ แต่ผมจะอธิบายให้ท่านดูอีกครั้งว่าขั้นตอนในการเลือกเป็นอย่างไรบ้างนะ ในกรณีที่ท่านเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ท่านจะไม่มีตัวนี้ปรากฏอยู่นะ ก็ต้องคลิก add destination นะ มันก็จะขึ้นมาว่าจะมี Facebook page Facebook group Facebook profile นะ มี LinkedIn page และ LinkedIn event LinkedIn profile นะ มี YouTube Channel นะ มี Periscope นะฮะ ในกรณีที่ท่านใช้ตัวฟรีที่ไม่เสียตังค์เนี่ย ท่านสามารถเลือกช่องทางในการ broadcast เนี่ยได้เพียงหนึ่งช่องทางนะฮะ ก็คืออันใดอันหนึ่งที่ปรากฏอยู่เนี่ยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านอาจจะเลือกตัว Facebook Page นะก็ให้คลิกตัวนี้ไปนะฮะ มันก็จะถาม permission นะฮะ เราก็คลิก connect นะฮะ สักพักมันจะขึ้นมาเลยว่าเรามีเพจอะไรบ้างนะ ท่านก็เลือกไปสักอันหนึ่งนะ อย่างเช่นผมเลือกตัวนี้ไปแล้วนะ ก็เลือกเรียบร้อยแล้ว ท่านก็สามารถทำตามที่ผมอธิบายนี้นะ ในการเลือกช่องทางนะ แต่ถ้าเกิดท่านสามารถท่านเลือกใช้ตัว Standard ท่านก็สามารถเลือกได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่ง ยกอย่างเช่น ท่านเลือก Facebook Page ไปแล้วนะ ท่านอาจจะเลือกอีกช่องทางหนึ่งเป็น YouTube นะ ก็เหมือนกับตอนนี้ผมใช้ Standard อยู่นะ ผมก็สามารถเลือกได้สองช่องทาง ผมก็เลือกเพจของผมคือ Strategic Man แล้วก็ YouTube Channel ของ ดร.หนุ่ย Strategic Man นะฮะ นี่คือขั้นตอนในการเลือก Destination ที่ง่ายดายมากนะครับ องค์ประกอบอีกอันหนึ่งที่ผมจะแนะนำท่านก็คือไอตัว My Account เนี่ยนะก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ Account เรา อ่ะมาดูตัว My Account นะฮะ คลิกไปมันก็จะขึ้นมา นี่ก็คืออีเมลที่เราใช้สมัครนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ใช้ตัว Standard ก็คือเดือนละประมาณ ยี่สิบ เหรียญ ก็คือประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะฮะ แล้วก็ไอ้ปุ่ม Broadcast นี่ก็คือ เดี๋ยวคลิกดูเลยดีกว่านะฮะ มันก็คือหน้านี้แหละครับ ก็คือหน้าเรียกว่าหน้าที่เป็นหน้าหน้า Broadcast นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะฮะ Referral นะฮะ อันนี้ก็คือท่านสามารถชวนเพื่อนท่านมาใช้บริการของไอตัว StreamYard ได้ เมื่อเขาใช้บริการเขามีการจ่ายเงินท่านก็ได้เป็นเครดิตนะฮะ เครดิตตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวเงินแต่เป็นชั่วโมงในการใช้งานนะฮะ เราก็จะใช้ได้ตามเครดิตที่เรามีอยู่ ไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์ เพราะเราแนะนำคนมาใช้ service ของไอตัว StreamYard นะ นี่คือ referrals นะครับ Billing ก็คือเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับที่เราสมัครใช้ว่าเราใช้แพ็กเกจอะไร อย่างผมเนี่ยใช้ตัวเรียกว่า Basic นะหรือว่า Standard เนี่ยนะฮะนะถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนก็คือใช้ตัวที่แพงขึ้น หรือว่าจะกลับมาใช้ตัวฟรีก็แล้วแต่นะวิธีการใช้ผมก็จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับนะฮะแล้วก็มีรายละเอียด invoice อะไรต่างๆนะฮะมาดูตัว setting ตัว setting ก็จะเป็น email address ของเรา แล้วเราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เป็น account setting ตัว contact ก็หมายความว่าเวลาเรามีปัญหาอะไรนะฮะเราก็สามารถถามได้ก็คลิกที่ปุ่ม tell us about it here นะฮะตัว เอฟ เอ คิว นะฮะก็จะเป็น frequency asked question คำถามที่ถูกถามบ่อยๆเนี่ยแต่ว่ามันก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเราก็ต้องมาอ่านมาแปลเอาหน่อยนึงนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งก็คือตัวอันนี้เป็น log out ถ้าเกิดเราไม่ใช้ระบบแล้วเราต้องการ log out ก็ log out ออกไปได้นะฮะโอเคนะครับนี่ก็คือรายละเอียดของเกี่ยวกับ Account ต่างๆนะครับ